สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาจะนำเสนอเมนู ผัดพริกแกงใต้หมูสามชั้นใส่หน่อไม้จ้า เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆร้อนๆค่ะ วันนี้ค่ะดาด้าเข้าครัวค่ะ จะมาโชว์ส่วนผสมและการทำผัดพริกแกงใต้ใส่ หมูสามชั้นและหน่อไม้ค่ะ ว่าทำยังไงค่ะ เคล็ดลับขั้นตอนค่ะ แทบจะไม่มีเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูนะคะว่าครัวไกลบ้านครัวในอเมริกา บ้านดาด้าเนี่ยทำกันยังไงค่ะ อย่าลืมหุงข้าวสวยร้อนๆไว้รอด้วยนะคะ พอดีว่าบ้านนี้ไม่ได้หุงไว้ค่ะ เลยอดอร่อยเลยค่ะเบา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  ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันค่ะ มีอะไรบ้าง มีหมูสามชั้นนะคะ ประมาณครึ่งกิโล อันนี้ก็ประมาณสามครึ่งกิโลแล้วแต่พอๆกันแล้วแต่ชอบ อันนี้ก็คือพริกแกงค่ะ ถ้าเผ็ดมากก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ มีซอสภูเขาทองช้อนครึ่ง น้ำมันหอยช้อนครึ่ง น้ำตาลทรายช้อนครึ่งค่ะ จากนั้นก็มีใบมะกรูดค่ะ เวลาใช้เราก็จะฉีกนะคะ แล้วก็พริกหยวกหั่นฝอยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือที่ตอนนี้อยู่ในกระทะอยู่แล้วก็คือน้ำมันพืชค่ะ ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ อย่าใส่เยอะเพราะว่ามันจะมีน้ำมันจากหมูสามชั้นอยู่แล้วค่ะ เราก็เอาน้ำมันตั้งไฟ เอ้ยเอาน้ำมันใส่กระทะตั้งไฟให้ร้อนค่ะ ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วเราก็ เบาไฟหน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพริกแกงเราจะไหม้ค่ะ แล้วก็ใส่พริกแกงเข้าไปค่ะ เปิดพัดลมระบายอากาศค่ะ เดี๋ยว จะจาม วิ่งบ้าน <laughs> บ้านกระจาย ไม่พูดไม่ถูก โอเค ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ ระวังไหม้นะคะ ต้องโอเค ต้องเปิดไฟให้มันพอดีพอดีกันค่ะ พอพริกแกงหอมแล้วก็ ใส่หมูสามชั้นไปเลยค่ะ อันนี้เป็นพริกแกงใต้ค่ะ แล้วแต่คุณจะมีพริกแกงแบบไหนนะ ก็ดัดแปลงไปได้ค่ะ ขอให้มันมีแบบ ความอร่อยเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือจะเปลี่ยนจากน้ำมันเป็นกะทิก็ได้ค่ะ ก็เปลี่ยนจากน้ำมันเป็นกะทิก็เอาน้ำมันเอากะทิใส่กระทะแล้วก็ตั้งไฟร้อนแล้วใส่ พริก แกงเข้าไปผัดให้หอมค่ะ แบบเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเติมน้ำหน่อยนะคะ ค่ะ เติมน้ำเข้าไปสักหนึ่งนิดหน่อยประมาณนี้ ให้มันไปละลายเครื่องแกงหน่อยค่ะ ค่ะ ใส่น้ำเข้าไปสักครึ่งถ้วยตวงนะคะ ผัดไปจนกว่าหมูจะสุกค่ะ ช่วงนี้ปิดจมูกให้ดีนะคะ <coughs> มีจามแน่นอน นี่จามแล้วสองรอบ ก็เพิ่มไฟขึ้นหน่อย <coughs> ขอโทษค่ะ สวยป้าสวยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ พอใส่น้ำเข้าไปก็น้ำจะไปละลายเครื่องแกงให้มันไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ถ้าอยากให้น้ำ ถ้าเราใส่กะทิเนี่ย มันจะทำให้เครื่องแกงเนี่ยดูข้นขึ้นมาหน่อย แล้วแต่ชอบ ถ้าคุณชอบแบบนั้นก็เปลี่ยนเป็นกะทิไปเลยค่ะ อร่อยค่ะ แล้วมันจะมีหวานมันจากกะทิด้วย โอ้จามบ้านแตกแล้วค่ะฝั่งนี้ <coughs> เปิดไฟปานกลางค่ะ เวลาใช้กระทะเทฟลอนนะคะ กระทะที่ว่ามันไม่ติดกระทะใช้ไม้คนไม้ค่ะ อย่าใช้พวกทัพพีแบบนี้ค่ะ มันจะทำลายเนื้อเทฟลอนตรงนี้ แล้วมันจะกลายเป็นว่ากระทะทำงานได้ไม่ดี เวลาทอดแบบเหมือนมันจะติดกระทะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไปใช้ไอ้ไอ้วัตถุพวกนี้จากเนี่ยไปขูดเขี่ยทำให้ไอ้ที่เขาเคลือบไว้มันหลุดออกค่ะ ค่ะ ตอนนี้หมูเริ่มสุกแล้วค่ะ เราก็ใส่หน่อไม้ค่ะ เราก็ผัดให้เข้ากันค่ะ หน่อไม้จะเยอะหน่อย แล้วแต่ชอบค่ะ เรื่อยๆนะคะ ถ้าเริ่มแห้งแล้วเติมน้ำนิดหนึ่งค่ะ ค่อยๆเติมนะคะ อย่าให้มันเยอะเกินไปค่ะ ตอนนี้สองอย่างก็เริ่มสุกแล้ว เราก็เริ่มใส่ เราก็ใส่พริกแกง เอ้ย เครื่องปรุงรสของเราเข้าไปค่ะ ใส่เครื่องปรุงรสของเราเข้าไปค่ะ ค่ะ <coughs> น้ำมันหอย ซอสภูเขาทอง น้ำตาลนะคะ สามอย่าง ปรุงเครื่องปรุงรสของเราใส่เข้าไปแล้วผัดให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ จากนั้นก็ชิมรสนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบได้เลยค่ะ ขาดเหลืออะไรหรืออยาก จะเติมน้ำปลาน้ำตาลลงไปแล้วแต่ชอบค่ะ ค่ะ อันนี้ชิมรสแล้วรู้สึกว่าเครื่องแกงที่ซื้อมาเนี่ย ใส่เข้าไปน้อยไปหน่อยค่ะ มันไม่ออกรสเข้มข้นค่ะ ก็เลยต้องเติมเข้าไปอีกค่ะ ก็มาให้มัน คลุกให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่า หมูกับหน่อไม้เรามันไม่เปื่อยง่ายอยู่แล้วค่ะ มันก็เลยไม่มีปัญหาว่า จะสุกเกินไป ค่ะ เพราะผลไม้เอ้ยผักบางอย่างเนี่ย ปรุงอยู่ปรุงอยู่ในกระทะนานๆมันจะ เปื่อย นิ่มเกินไป ค่ะอันนี้สีโอเคแล้วค่ะ เติมน้ำนิดนึง คลุกคลิกคลุกคลิก ได้มีน้ำแกงราดข้าว โอ้โหสีดูเผ็ด ถูกใจคนใต้ ชิม ค่ะชิมแล้วรสโอเคเลยค่ะเดี๋ยวเราจะใส่สุดท้ายกันเลยนะคะ นี่จ้า นี่ก็ สีเริ่มสวยแล้วใช่เปล่า สีเริ่มสวยแล้วค่ะ เขียวแดงก็เหลืองเขียวแดง การทำกับข้าวนะคะ ถ้าเราทำให้มันดูน่ากินมันก็ จะดูให้เรารู้สึกอยากกิน ถ้ารสชาติอร่อยด้วยก็ ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยค่ะ สำคัญตรงรสชาตินะคะ ค่ะในที่สุดก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ใครมีสตอก็ใส่เข้าไปได้ก็อร่อยขึ้นไปอีกลูกเหลียงสตออะไรได้หมด ชามแล้วค่ะ สีสวยสวยสวยเบลอ สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ สวยงาม รับรองอะจามไป สองบานสามบานแค่ๆนี้ <laughs> นั่นเลื่อยอีกนิดนึง สวยร้อนๆนะคะ กินข้างๆค่ะ กับข้าวสวยร้อนๆ รับรองอร่อยถูกใจ ได้แรงอก กินกับผักเนาะนะคะ ผักเนาะก็มีแตงค่ะ แตงกวา แตงบะ แตงกวานะคะ แตงบ้าน ลูกตออะไรใส่เข้าไปค่ะ ผักพึกอะไรกินได้เพ่ค่ะ ใส่ไปได้แล้วแต่ชอบ ลูกเขือ อ่า ถั่วฝักยาวอะไรนะ มันได้ ไม่แพ้แรง ค่ะ